ก็ทุกๆซัม จะมี ตุ๊กแกครับ จะมีตุ๊กแกอยู่
เดี๋ยวผมไปสองเมตรละ เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา สวัสดีครับ ผมนายนาจากช่อง Escape to Life นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ติดหัวกล้องยี่ห้อ Boya by mm1 plus ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งต้องขอแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ จะไม่ได้ติดไมค์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นความแตกต่างนะครับ ว่าการใส่ไมค์และไม่ใส่ไมค์มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Boya by mm1 plus ตัวนี้ถูกพัฒนามาจาก Boya by mm1 นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ติดหัวกล้องในตำนานนะฮะราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะฮะเหมาะสำหรับสาย vlog แล้วก็ยูทูบเบอร์ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ทีนี้ตัวนี้มันถูกพัฒนามาในเรื่องของรูปทรงในเรื่องของคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะราคาที่ผมได้มาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้มาจากใน Shopee เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับก็จะเป็นไมค์ shotgun นะครับ Boya by mm1 plus นะครับซึ่งการรับเสียงสามารถรับได้จากทิศทางด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายแล้วก็หมุนไปก็จะเป็นด้านขวานะครับ เวลาที่เราตั้งไมค์ไปก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งรับเสียงจากด้านหน้าซ้ายขวานะฮะพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับจะมีช่องซ้ายเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับสำหรับ Line Out ก็สามารถเสียบสายแจ็คตรงนี้ไปที่ device ของเรานะครับก็จะเป็นมือถือสมาร์ทโฟนหรือว่ากล้องถ่ายภาพของเรานะฮะส่วนด้านขวาก็จะเป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อหูฟังมอนิเตอร์นะครับไว้ฟังเสียงว่ามันดังไปเบาไปไหมงานประกอบค่อนข้างดีนะครับเป็นโลหะ งานแน่นๆเลยฮะแล้วก็มีน้ำหนักที่หกสิบกรัมซึ่งการรับเสียงเนี่ยครับก็จะเป็น supercardioid นะฮะมันมีขนาดเล็กมากนะครับสำหรับไมค์ ที่เอาไว้ติดหัวกล้องเนาะก็จะค่อนข้างสะดวกแล้วก็มีน้ำหนักเบาสำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นขนแมวนะครับไว้ซับเสียงลมนะครับไว้ป้องกันเสียงรบกวนรอบข้างนะครับด้านนอกจะเป็นลักษณะขนนุ่มๆเป็นขนแมวนะครับส่วนด้านในจะบุด้วยฟองน้ำนะครับมีไว้ซับเสียงนะครับแล้วก็ขอบเป็นสีแดงตรงนี้ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะใช้เราก็จะ เสียบไมค์เข้าไปในนี้นะครับ เรียบร้อย จบแล้ว อพอเสียบไมค์แล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ น่ารักมุ้งมิ้งนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสายสำหรับการเชื่อมต่อใน device ของเรานะครับ ซึ่งเขาจะให้มาสองสายนะฮะ มีสายสำหรับเสียบกล้องนะครับ แล้วก็สายสำหรับเสียบสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมีรูปภาพชัดเจนนะครับว่าอันไหนกล้องอันไหนสมาร์ทโฟน แล้วก็อีกด้านหนึ่งของปลายสายนะครับ ก็จะเป็นสำหรับเสียบไมโครโฟน ซึ่งจะมี tag บอกชัดเจนนะครับว่าไมโครโฟน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการป้องกันในการเสียบผิดด้านนะครับ แล้วก็มารู้ตัวตอนหลังเนาะเขาก็ค่อนข้าง ดีไซน์มาให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปจะเป็นฐานสำหรับการเสียบไมค์แล้วก็เสียบเข้ากับ hot shoe ของกล้องนะครับ เวลาที่เราประกอบไป ก็ให้ กดลงไปตรงนี้เลยนะครับ พอเราประกอบแล้วมันจะมีลักษณะโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ เวลาที่เราไปถ่ายภาพนะครับแล้วเราเดินไป ถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินไปมันจะมีเสียงตะกุกตะกักเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ทำมาเพื่ออ่าเป็นระยะฟรีไม่ให้มีเสียงตะกุกตะกักเกิดขึ้นในการอัดเสียงของเรานะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการประกอบกันอีกทีหนึ่งนะว่าประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงสำหรับขั้นตอนในการประกอบนะครับ กล้องเนี่ยมันจะมี hot shoe อยู่ตรงนี้เนาะเราก็เอาฐานไมค์แล้วก็ตัวไมค์ขนแมวที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ ฟึบแล้วเราก็หมุนเกลียวเพื่อทำการล็อก เมื่อล็อกแน่นแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถ หลุดออกมาได้นะครับแต่ตัวไมค์ก็จะมีระยะฟรีในการอย่างนี้อยู่เนาะ มันก็โยกเยกดุ้ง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 เพื่อไม่ให้เกิดเสียงตะกุกตะกักเวลาที่เราอัดเสียงนะครับ จากนั้นเราจะใช้สายเสียบเข้าไปนะครับ ก็ดูแท็กเลยว่าด้านไหนเสียบตรงไหนสำหรับด้านนี้เสียบไมโครโฟนนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ช่อง Line Out ตึ๊บอีกด้านหนึ่งของกล้องก็จะเอามาเสียบกันที่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าสำหรับกล้องตัวนี้เป็นพอร์ต สองจุดห้า นะครับ ผมจึงต้องใช้อะแดปเตอร์เพื่อแปลงจาก สองจุดห้า ไป สามจุดห้า เฮ้ยอะแดปเตอร์หายครับพี่น้อง เอ้าหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เฮ้ยอะแดปเตอร์หาย อ่า เจอแล้ว โอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับ สองจุดห้า นะครับ ซึ่งกล้องตัวอื่นอ่ะ มันเป็น สามจุดห้า หมดแล้ว มันเหลือแต่กล้องผมนี่แหละที่ยังเป็น สองจุดห้า อยู่นะ เราก็เสียบอะแดปเตอร์ไปนะครับ ตรงปลายตรงนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า ปลายจากที่เราต่อสายไมค์มาก็เป็น สามจุดห้า ก็พร้อมจะรวมร่างกันแล้วนะครับ ปุ๊บ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถยืดได้นะครับ มันจะมีระยะว่าอยากให้ไมค์อยู่ในระดับไหนนะครับ ก็ยืดได้เลยฟึบนะครับ หรือว่าจะเอาล่นกลับเข้ามา ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการต่อไมค์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันนะครับ ว่าเสียงที่ได้จากไมค์ตัว Boya BY MM1 Plus ตัวนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไง ตอนนี้เป็นเสียงจากกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ นะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับไมค์ที่มันอยู่ในตัวกล้องเลย เดี๋ยวผมจะเสียบสายไมค์แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง โอเค ได้ยินชัดไหมครับ เป็นยังไงครับเสียงโอเคไหม อันนี้เสียงจากด้านหน้านะครับ ระยะประมาณช่วงแขนนะครับ ครึ่งเมตร เดี๋ยวผมจะถอยไปข้างหลังนิดนึงนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ระยะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ยังได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา อันนี้ระยะที่หนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวผมไปสองเมตรละ เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา นะอ่ะผมผมร้องต่อไม่ได้ว่ะ แต่แต่ประมาณนี้แหละ อันนี้ได้ยินไหม ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวออกข้างให้ฟังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ด้านขวาของตัวกล้องนะครับเอ่อซึ่งจะเป็นการทดสอบไมค์ด้านขวานะครับ ซึ่งมันรับได้สามทิศทางนะครับ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา อันนี้ถอดไมค์แล้วนะ รู้ตัวป่ะ อ่า เสียงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไมค์กลับก่อน ตอนนี้กลับมาเสียงจากไมค์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในการใช้งานที่ผมเอาไปออกทริป หรือว่าใช้ถ่ายเล่นนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่าครับ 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 สวัสดีครับคุณอดัม คุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ คุณ <laughs> คุณใช้ยาสีฟันสูตร
อันนี้ ห้องหน้าบ้าน
เอา ไม่บอก จะยกไปให้ ทำไม
จะเอาอันนี้ไหม เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เอา
ไม่เอา
อีกสามกิโลจะถึงที่หมายของเรา บอกได้เลยว่า เผาผลาญแคลอรี่ดีมากๆ
มันสามกิโลมาตั้งนานแล้วนะ ทำไม ทำไมมันสามโลไม่ลดเลยอ่ะ
เราอาจจะเดินทีละนิดก็ได้
นี่ป้ายมันจิตวิทยาเราปะเนี่ย
จริงๆอาจจะใกล้มากก็ได้นะ
ก็ทุกๆซัม จะมี ตุ๊กแกครับ จะมีตุ๊กแกอยู่ ครับทุกๆที่มีตุ๊กแก
อาจจะเป็นมัสคอตก็ได้นะ
มี น้องเอ็มวงโย เรียกไปกินน้ำครับ
เฮ้ยหอมรู้เว้ย
น้ำตาลน้ำตาล
เกลือ น้ำตาลมีอยู่สอง
ผงชูรสมีว่าผงชูรส
เยอะเลย
เกลือสักหน่อยก็ได้
หนึ่ง คลิปเลยพี่แบบไวแบกิวอ่ะ แบกิวแบกิว <laughs> โอ้ไม่แบกิวเลย
เสียงจากตัวกล้องนะครับ ไม่ได้เสียบไมค์ อ่ะ นี้เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ พัดลมเบอร์หนึ่ง เสียงลมรบกวนเป็นยังไงบ้างครับ อ่ะ นี่เบอร์สองครับ อันนี้เป็นเสียงจากตัวกล้องนะครับ เบอร์สามครับ อันนี้เป็นเสียงลมนะครับ ที่เข้ามาที่ตัวกล้องโดยตรง โดยที่ยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเสียบไมค์ดูนะครับ อันนี้เป็นเสียงจาก ตัวไมค์ Boya BY MM1 Plus นะครับ ซึ่งใส่ขนแมวไว้นะครับ เสียงรบกวนเยอะไหม เดี๋ยวผมจะถอด ตัวขนแมวออกนะครับ ว่า พอถอดแล้วมีความแตกต่างหรือเปล่า อันนี้ถอดแล้วนะครับ ตัวขนแมวอยู่นี่ เสียงรบกวนเยอะไหมครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวใส่กลับนะฮะ อืมอันนี้คือเสียงพัดลมเบอร์สามที่ใส่ขนแมวนะครับ แล้วเราก็ไล่กลับมาเบอร์สอง นะครับ อ่า ถอดขนแมวนะครับ อันนี้เสียงรบกวน จากลมโดยที่ไม่ใส่ขนแมว ขนแมวอยู่นี่นะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไป กลับมาที่เบอร์หนึ่งครับ และนี่ก็เป็นเสียงพัดลมเบอร์หนึ่งในกรณีที่เราใส่ขนแมวนะครับ เดี๋ยวเราถอด เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ถอดออกมาแล้ว เสียงรบกวนมากขึ้นไหม อ่ะใส่กลับนะครับ สำหรับเรื่องเสียงรบกวนก็ประมาณนี้นะสำหรับการใส่ขนแมวและไม่ใส่ขนแมว ครับก็ขอสรุปเรื่องของการใช้งานตัว ไมค์ Boya BY MM1 Plus ตัวนี้ไว้ประมาณนี้นะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คุณภาพเสียงของมันน่ะ ในระยะ สาม เมตร ข้างหน้าและด้านข้างเนี่ย มันทำงานได้ค่อนข้างดีนะ คุณภาพเสียงที่ได้โอเคเลยนะครับ ข้อที่สองคือมันสามารถใช้ได้ทั้งกล้องแล้วก็สมาร์ทโฟนนะฮะสำหรับใครที่ อาจจะไม่สะดวกในการเอาสายมาต่อกล้องเนี่ย เอาไปต่อสมาร์ทโฟนใกล้ๆ ก็สามารถทำ vlog ทำ YouTube ได้แล้ว ข้อที่สามก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพในการกันเสียงรบกวนจากขนแมว มันกันเสียงลมเสียงรบกวนอื่นๆที่เราไม่ต้องการได้ดีเลย ข้อที่สี่คือเรื่องของราคาในคุณภาพ แล้วก็เรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มันคุ้มมากๆแล้วนะฮะสำหรับเรื่องของการซื้อ ตัว ไมค์ตัวนี้นะครับ ให้เลือกร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจาก Boya นะครับโดยร้านที่ผมเลือกซื้อมาจะอยู่ใน Shopee นะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตัวเนี้ยที่ติดมาให้ ซึ่งคุณสามารถเอาไปเช็คเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ไปเช็ค Serial Number บนเว็บได้ว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมนะครับ สำหรับใครที่มีคอมเมนต์อยากจะพูดคุยหรือสอบถามเกี่ยวข้องกับตัวไมค์ตัวนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบคลิปการรีวิวตัว ไมค์ Boya BY MM1 Plus ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย